สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
วันนี้มาอยู่กับ บ๊อบบี้นีโมเหมือนเดิมนะครับ แต่มาแปลกมาใหม่นะครับวันเนี้ย มาแบบ 4-1 นะครับ โอเค ก็คือว่าเพื่อนผมก็ไปทำงาน และที่นี่มันก็เหลือแค่ผมคนเดียวไง ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่น ผมก็เลยมา 4-1 นะครับ มาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะเกมเนี้ย มาดูกันว่าจะบวกหรือจะลบนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งรีแรงไง เพิ่งได้1วันที่ผ่านมามั้ง นั่นแหละก็เพิ่ง รีได้1วันนั่นแหละ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
แล้วผมก็มาลงคนเดียวตรงนี้ ก็ต้องหาปืนก่อนนะครับโอเค
ได้ปืนแล้ว
ได้ MP5 นี่ปืนคู่ใจซองใหม่นะครับ ซองใหม่ครับ เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกครับ แต่ว่าอยากเล่นครับ เห็นคนอื่นเล่นแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันตึงดี มันเท่ไง มันเท่ ก็นั่นแหละ ก็เลยอยากเล่นเหมือนเก่า ก็เลยต้อง หัดเล่นบ้างอะไรประมาณนี้ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ซองใหม่จังหวะนี้ 4-1 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ซองใหม่กับปืนอะไรนี่ปืนยาวๆเนี่ยผมไม่รู้ชื่อมันนะครับ ผมพูดว่าปืนยาวแล้วก็ SKS นะครับ SKS นี่รู้อยู่เพราะว่า เล่นตลอดเลย มันแรงดีไม่ใช่อะไรหรอก บวกไคลอสเข้าไป สวย ใช้ skill ผมก็เอา skill อะไรวะ skill ใหม่นะครับ skill ใหม่แล้วก็มี แอนดูแล้วก็อะไรเนี่ยปลายบอลเลือดเพิ่มนะแล้วก็ไคลอสนะครับ สัตว์เลี้ยงก็น่าจะเป็นเสือนะไอเสือนั่นนะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ บวกเลือดเพิ่มแล้วก็เอ้ยมีคนขับรถมายิงโอ้โห ยิงตั้งนานโดนเม็ดเดียว ท่อ ก็ปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องตามหรอกตามมันไม่ทันหรอกเพราะว่ามันขับรถหนี เราต้องเล่นแบบรอบคอบไงเพราะว่าเราเล่นคนเดียวไงเรามาคนเดียวเราไม่มีเพื่อนช่วยไง คือตายก็ตายเลยอ่ะ ไม่มีคนซุปนะ คือตายก็ตายเลยเนาะ ใช่แล้วมันต้องแบบใจเย็นค่อยเล่นไปนะครับ ก็คือโดดลงมาก็ ดวงดีอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ถ้าโดดลงมาก็ เจอเยอะก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ แต่นี่ไม่ค่อยมีคนไงเราก็ต้องฟาร์มของชิวๆเลย คือมันเป็น แรงค์อันนี้ไง แรง season ใหม่มันก็ต้องแคมป์กันบ้างนะเนาะ ใครก็อยากได้แต้มเหมือนกันโอเค แต่เราอ่ะไม่แคมป์หรอก เราก็วิ่งแถวนี้เลยแหละ วิ่งหาคนแถวนี้แหละมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่าตรงเนี้ย ไม่มีครับ เนี่ยคนมันไม่ค่อยมีครับ มันก็เลยเล่นง่ายครับ ต้นเกมนะ แต่ว่าคนก็เหลือ20เท่าไหร่26แล้ว แม่งคนลดเร็วอยู่นะเกมเนี้ย แต่ผมยังไม่ได้สักคิวเลย แต่ก็วิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนนั่นแหละ ถ้าเจอนี่เจอแบบเจอเยอะเลยนะดูทรงแบบเนี้ยนี่ไงเจอละโอ้ยมันเปิดนี่มาไฟวอลก่อนโอเคสวย ยังไง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โดน skill โดน skill เข้าไปโดน skill เข้าไปโอ้โหแม่งถอยตั้งหลักก่อนแบบนี้ สวนนี่ไงหัวแตก สวยงามสวยงามนี่ไงเจอละได้ละคิวหนึ่ง อ่ะเริ่มเจอคนละ ทีนี้ก็ น่าจะมาอีกแน่นอนน่าจะเหลือเพื่อนมันนะดูทรง หรือว่าจะหมดแค่นี้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่าต้องมาอีกแน่ นี่ไงโดนวิ่งไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เห็นแล้วว่าอยู่ไหน นี่ไงตรงแจ ต้ม ต้มโอ้ยหัวแตกเอาเรื่องอยู่นะ แม่งแต่ว่านัดแรกมันพลาดอย่างนี้ไม่โดน เอ้ยแล้วก็ คิวที่2ก็เพิ่งตามมา แต่ผมว่า ต้องมีคิวที่3แน่นอนมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่า กระโดดย่อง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 อยู่แถวนี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมา คือโทรศัพท์ผมแหลกไงแต่ว่าเกมนี้ก็แหลกเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็พยายามเล่นไปเหมือนเดิม เล่นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะเนาะ คือโทรศัพท์แหลกมากอะอากาศก็ร้อนไงถ้าอากาศไม่ร้อนมันก็ได้อยู่แหละ คือผมก็ไม่มีแอร์อะไรมาเนี่ย ผมมีแต่พัดลม มันจะเปิด อ๋อ ผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะ อยู่ไหนวะมันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไงมันวิ่งขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนหัวได้ไงวะโอ้โหระยะนี้โอ้โหไม่โดนหัวได้ไง ต้องทำลายวอลมันก่อนนะครับอันนี้หาระเบิดทำลายวอลก่อนนะทำลายวอลไป เอามันถอยไปแล้วนี่เฮ้ยมันถอยไปแล้ว ตาม ถอยไปอย่างนี้ต้องตาม มันจะขึ้นป้อมหรือเปล่าจะขึ้นป้อมหรือเปล่าปาระเบิดดักไว้ก่อนเลยปาระเบิดดักไว้ก่อนเลย มันไม่กล้าขึ้นแล้วมันไม่กล้าขึ้นแล้วเอาตีใหม่ยิงมันเนี่ยลาดโดนลาดแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นไม่ตายเฮ้ย แม่งลาดคิวอีกโอ้โหแม่งโดนลาดคิวอีก เอาระเบิดไปกิน ไม่ถึง โอ้ยไม่ถึง จังหวะนี้ต้องดันละ ต้องดันนะจังหวะนี้ คือแบบไม่ไหวแล้วต้องดันแล้ว มันอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อมันอยู่หลังหินโอ้โหยังไม่เห็นได้ไงวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเห็นไหมโคตรโทรศัพท์มันก็แหลกๆนิดหน่อย ไม่ยัง มาตั้งหลักได้แล้วมา ดิมาดิ ติดกับระเบิดแป๊บนี่ติดกับระเบิดก่อนโอเคสวยมันต้องวิ่งมาโดนกับระเบิดแน่นอน จังหวะนี้ก็เอาเกาะก่อนนะครับเพราะว่าเกาะจะแตกแล้วยืนพันเกาะก่อนโอเคอ่ะเล่นเลยตรงนี้ ยังไงรอก่อนนี่ไงออกมาแล้วปั้งโดนไปเป็นหนึ่งโอ้จังหวะนี้เอาเลย ตั้งเรียบร้อย ตัว ไม่เหลือ และแล้วคิวที่3ก็ตามมานะครับอาจจะได้4แล้วแหละแต่ว่าโดนล้าไป คิวที่3เพิ่งมานะครับแต่ว่าเกมก็จะจบแล้วเหลือแค่19คนนะครับจังหวะนี้ โอ้โหเกมนี้คือแบบเล่นชิลๆมากเลยอ่ะมันไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่คนไม่ค่อยเยอะ คนลดเร็วอ่ะ แต่ก็ต้องวิ่งหาของเหมือนเดิม แต่ว่าของก็มีนั่นแหละแต่ก็ยังอยากได้อยู่นะอยากได้ปืนอันนี้3เนี่ย ปืน M14 ไงนี่ได้ M14 3ว่าจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ว่ามันจะมีหรือเปล่า น่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่าคนเหลือน้อยมากเลย น่าจะอยู่ในวงกันหมดแล้วมั้ง โอเค เราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งมาเซ็นทรัล กระโดดดอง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 มาแถวนี้ มาหาดูว่า จะมีคนหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีนะครับ เงียบกิ๊บไม่มีเลย ในเมื่อไม่มีแบบนี้เราก็ต้องซื้อหมวกก่อนนะครับ เอาหมวกก่อนนี่แล้วก็เอาชิปอัพปืนนี่ได้หมวกมาละแล้วก็ยาด้วย โอเค ในเมื่อรู้แล้วว่ามันไม่มีคนแบบนี้เราก็ต้อง กลับไปที่เดิมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วผมก็จะตัดภาพไปที่เมืองที่ผมโดดลงมานะครับเมืองแรกนะครับ โอเคตัดภาพกันเลย ตัดภาพมาก็วิ่งมาเจอตี้นี้นะครับเป็นตี้เลยนะ จังหวะนี้ก็ต้องตั้งหลักก่อนนะครับ ดูแล้วผมไม่เปิดนะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเปิดก็ได้แต่ว่าผมไม่เปิดนะผมจะเปิดมุมนี้นะมุมนี้ จะรอเปิดตรงนี้นะดู นี่เปิดไปเลยสวย โอ้โหไม่ดาวได้ไงวะ ไม่โดนหัวด้วยดูดิแม่งจะตายถอยตั้งหลักก่อนแป๊บนึงเกาะจะพังนี่ไปอัพเกาะก่อน ไม่ไหววะ แบบนี้ต้องผมไม่ยิงนะผมขออัพเกาะก่อนนะ จริงๆไอ้ตัวนี้ไม่โดนเฮ้ยโดนไป100 100เฮ้ยจะตายโอ้โหแม่งจังหวะนี้ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วจังหวะนี้skill ใหม่ไหน skill ใหม่นี่ไงดาวไป แม่งโคตรโกง skill ใหม่แม่งโคตรโกงอ้าวไอ้นี่มายืนซุบกันนี่ไงโดนไปโดนไปเรียบร้อยนะครับโซเนียนะครับโซเนียดาวไปอันนี้ยังไงเอายังไงเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวยังไง เซ็กซ้ายเซ็กขวาเซ็กหน้าเซ็กหลังนี่ไงโดนไปเม็ดนึงโดนไป2เม็ดโดนไป3เม็ดหมดตี้นะครับโอ้โหไม่เหลือนะครับ และแล้วมันก็มีคนซุปปฏิหารนะครับนั่นก็คือ <laughs> ซุปปฏิหารเหรอมานี่น้องโดนหน่อยจังหน่อยเป็นไงเราหัวแตกไปดิกำลังปาระเบิดใช่ไหมกำลังจะปาระเบิดใช่ไหม โอ้โหปาฏิหาริย์ของเราก็เลยเป็น ประสบภัยเลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลยหมดตี้เลยนะครับ แล้วก็เหลืออีก ตีหนึ่งปะน่าจะตีหนึ่งนั่นแหละเพราะว่ามันเหลือโอ้ยไม่ใช่นี่หว่า น่าจะเหลือตีหนึ่งนี่แหละ น่าจะเหลือ3ตัวหรือเปล่า เหลือ3ตัว ยังไง ผมต้องเล่นแล้วจังหวะเนี้ย3ตัวนี้โดนแน่ เฮ้ยเพื่อนมันมาตรงนี้ดัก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 นี่ไงโดนไปหนึ่งโดนไป2เม็ดดาว ดาวต้องไปช้ำนะครับต้องไปช้ำนะครับซ้ำก่อน ซ้ำก่อนนี่ไง เรียบร้อย เพื่อนมันมา เอ้ามันชุบกัน ใช่ปะเอ้ยมันชุบกันจริงๆเนี่ย เอ้ยมันชุบกันอีกแล้ว ดักไอ้ตัวนี้ก่อนดักไอ้ตัวนี้ก่อน นี่ไงโดนไปเม็ดนึง โดนนี่โทรศัพท์กระตุกโอ้โหโอ้ย โอ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนถอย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 ตั้งหลักก่อนแป๊บนึง เอาโดนเปิดอีกโอ้โหไอ้นี่มึงเพิ่งลงมาใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมได้นี่เอ็มนี่ให้2เม็ดดาวสวย ซ้ำเลยซ้ำเลยไม่ให้ชุบกันไม่ให้ชุบกันซ้ำเลยจังหวะเนี้ย ยังไงมา เหลือตัวไหนเหลือตัวไหน แป๊บหนึ่งนะดูก่อนอ๋อนี่ไงวิ่งมาละอันนี้เปิดเลยนะ เปิดเลยนะเปิดโดนไปไหมเนี่ย ผมต้องเล่นแล้วจังหวะเนี้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย อันนี้มันล่อหน้ารอตา ล่อหน้ารอตาอ้าวเราทำเหมือนว่าเราจะแอบมาตรงนี้แล้วมันก็วิ่งมาตรงนี้เราก็ต้องมาดักตรงนี้เราโดนไปเม็ดนึงโดนไป2เม็ดล่วงไปนะครับเอ้ามันชุบกันจนหมดเหรอเอาดีโอ้โหแม่งชุบกันหมดเลย พ่อว่ะแม่งเหลือ5คนเหมือนเดิมอะไรเนี่ย แล้วผมจะไหวมันไหมเนี่ยชุบกันอย่างเดียวเลยโอ้โห จะไหวมันบ่ จะไหวมันไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง โดนไม่โดนโดนไปแล้วเม็ดนึงโดนไป2เม็ดเอ้ยโซเนียเฮ้ยนี่ไง skill ใหม่นี่ไงนี่ไง skill ใหม่นี่ไง ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน เหลือ2ตัวสุดท้ายมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเอาดิอย่างนี้ต้องเล่น ต้องเล่นเอาไม่โดนได้ไงเฮ้ยโดนไปไม่หนึ่งเอ้ยเออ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  เออโอ้โหโอ้โหแม่งผมโอ้ยคิวนี่ก็มาอีกโอ้โหเออโอ้โหป่า โคตรทรมาน ทรมานกันเกิน มามามา ต้องดูของก่อนนี่ไงโดนไปไม่หนึ่งโอ้โหตายวอใช่ปะเอาเลยจังหวะเนี้ย เอาเลยเสียเรียบร้อยดาวโอเค ตัวสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายมาดิน้องอุ้ยเออวะ นี่ไง ร้อยนะครับ ชนะนะครับ โอ้โหแม่งชนะจนได้นะครับโทรศัพท์ก็แรง แต่ก็ยังชนะได้ก็ถือว่า เป็นเกมที่มันนะครับ มันมาก โอเคครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับก็ประมาณนี้แหละ